อืม
ไม่ค่อยเห็นเลยวะ
อะไรอะไรอะไร โอ้โหไม่เห็นบ้าอะไรขนาดมองผ่านแว่นยังเห็นเลยอะ
อืม
ถามคำเดียว กินหรือหวาน <laughs> ดันมา ดันมา ไม่ใช่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชอบแหลกนะคะทุกคน วันนี้เรามีเมนูมานำเสนอ ข้าวแมวสูตรคน
อืม
อืม
ปลาทูนี่เราแบบทอดแบบกรอบๆเลยนะแบบ
อื้อหือ
ทอดเองกับมือเลย
ไม่ได้ทอดกับตาหลิวอ่ะ
อืมแค่ตอนทอดก็แบบรู้สึกแบบหอมมากๆเลย
อืม
อืมต่อมาก็จะเป็นเอากระเทียมกับหอมใส่ลงไปในน้ำมันร้อนๆนะโหตอนได้กลิ่นแบบอื้อหือ แค่ตอนหอมเจียวก็น้ำลายไหลแล้วอืม
โอ้ใช่ทุกคน
หลังจากนั้นก็เราก็เอาข้าวนะเทลงไปปุ๊บแล้วก็ผัดให้มันหอมๆแล้วก็ปรุงแล้วก็ใส่ปลาทูลงไปปลาทูปลาทูนี้เป็นปลาทูฉีกด้วย
ใส่ปลาทูไปสามตัว
อืมปลาทูฉีกสามตัว
ปิดท้ายก็คือใส่พริกสดลงไป
อืม
ก็จะออกเป็นหน้าตาแบบนี้ที่ทุกคนเห็นเลยน่ากินมาก
อืม แบบหอมหอม หอมมากๆเลย
แล้วก็ที่สำคัญทีเด็ดเลยแหละ น้ำจิ้มสูตรพิเศษ มะนาวลูกละเก้าบาท
อ๋อมะนาวลูกละเก้าบาท
<laughs> ก็คืออันเนี้ยก็จะใส่พวกน้ำปลา มะนาว น้ำตาล ผงนัว
แล้วก็หอมกระเทียมซอยแล้วก็พริกซอยลงไป
หอมกระเทียมอืม ถ้าดองหมักไว้คืนหนึ่งอ่ะ โอ้โหโคตรเด็ด
โคตรอร่อยจริง
เออ อย่ารีรอเลยดีกว่า เอ้ยเอ้ย
มา
วันนี้ วันนี้เราจะมีเกม เราเล่นเกมก่อนเลย
ตึมอธิบายเกมก่อนก็คือวันนี้เราทำเมนูข้าวแมวเราจะมาหาคนเป็นแมวกันว่าใครจะได้โดนเขียนหน้าแมวเขาเรียก
ตกชื่อใครคนนั้นโดนเขียน
คนนั้นโดนใช่ ไป
หนึ่ง สอง สาม
โอ้โหอันนี้เต็มเต็มเลย
อะไรอ่ะ <laughs> เหมาะแล้ว ก็เนี่ยใส่เสื้อแมวอ่ะ โชว์หน่อย เออ
อืมเป็นลางอะ
ตัวเป็นแมวละ
อืม
ไม่ค่อยเห็นเลยวะ
อะไรอะไรอะไร โอ้โหไม่เห็นบ้าอะไรขนาดมองผ่านแว่นยังเห็นเลยอะ ทำบุญด้วยอะไรวะ
อ่ะ
ดวงดีจริงๆเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว เคยเห็นหนวดแมวตรงนี้ไหม
ไม่มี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 
มี หนวด หนวดคิ้วแมวอ่ะ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ขอนิดนึง ก็โดนแล้วอ่ะ โคตรเหมือนอ่ะ
ได้ ได้เดี๋ยวเจอกัน กรรมใดใครก่อกรรมนั้นคืนสนอง
เฮ้ย ขาดอีกนิดนึง
อะไร
ตรงนี้ นิดเดียว อัน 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 อันนี้ละ
อ่ะ มา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้ไม่ได้ มันต้องฝนฝนต้องเติมเต็มเติมเต็ม
อื้อหือ แล้วไม่มีไอ้นี่ด้วยนะ
หืมไม่มีโทนเนอร์อะ
เขาเรียกอะไรเออ cleaner
มันเป็นไรใช้ผงซักฟอกหรือซันไลต์ได้
มาโอเค
อ่าอุ้ยเหมือนว่ะ แต่แต่แมวมันจะมีหนวดตรงนี้ไหม
พอแล้ว
อ๋อเหรอโอเคโอเค
เดี๋ยว
กินดีกว่า
มา
แค่นี้ก็สะใจละ
คำแรกแบบเน้นๆเลย ถึงกับแมวถึงกับร้อง
อืม
นะคำแรกชน
ชน อืมอร่อยอ่ะอืมอร่อยมากอ่ะอืม
ตรงนี้ตรงที่มีมะนาว
โอ้ย
ไปเลย ตูมเดียว โอ้โหไอคำนี้
อย่าตีนะ
ไปสามสองหนึ่งมับเข้าให้
นี่ครับ
อือหืออืม
ฮะ
ตรงมะนาวเอาโคตรอร่อยอ่ะ
อันนี้เหรอ
อืมเปรี้ยวๆเป็นไง
อืมอืมอร่อย
เปรี้ยวโดดเลยอ่ะไข่
อืม
เน้นๆเลยอือหือเออนั่นแหละไปสามสองหนึ่งมับเข้าให้อืมโคตรดี
เมนูโคตรง่ายอ่ะ
อืมโคตรง่ายแต่โคตรอร่อยเลย
อืม <laughs> แมวร้อง
แมวร้องอ่ะแบงหน่อยแบงหน่อยคือมันตกใจหน้าอูมาวะ
<laughs>
ไป
ตกใจอยู่เหมือนกันนะ <laughs> อืม
อ่ะ
อืมเฮ้ยเอางั้นเลยเหรอ
ถามคำเดียว กินหรือหวาน <laughs> เดี๋ยวร่วมก่อนขอร่วมก่อนมันจะได้ตักได้ช้อนใหญ่
เอาพีไหม
ๆได้นะเฮ้ยไม่ได้ไปอืมมันไม่เหมือนหอยไง
ลองอ่ะ
<laughs> ขอน้ำจิ้มหน่อยแบบรู้ได้ไงวะแต่ขอขอขออร่อยจริง
กับผักชีก็อร่อย
อืม
ไม่น่าเชื่อนะว่าจะกินกันอืม
หิวไงดันมาดันมาไม่ใช่อืมหมดเกลี้ยง
อร่อยกว่าจาน
อืม
อืม เอาไปทำตามได้เลย บอกเลย
อืม
ใครเลี้ยงแมวอ่ะ ขยำให้แมวอย่างนี้ใช่ปะ
อืม
แล้วก็แบ่งเอามากินสักนิดนึง ก็อร่อยอ่ะ
อันนี้มันจะต่างจากขยำให้แมวก็คือปกติเราจะปลาทูไปขยำให้แมวใช่ไหมแต่อันเนี้ยเราไปผัดในกระทะไฟใช้ไฟด้วยให้มันร้อนๆมันจะได้หอมกระเทียมกับไอ้หัวหอมเจียว
อืม ใช่ ใช่ โอ้ย หมดแล้วอ่ะ ค่ะทุกคนสำหรับวันนี้ อร่อยมากๆเลย ก็มีความสุขในการกิน
ไม่สุกเลยอะอร่อยแต่ไม่มีความสุข
<laughs> ถ้าใครอยากเห็นเราทำเมนูอะไรหรือว่าอยากให้ให้ทำบทลงโทษอะไรก็คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย
บา ย
ไม่ต้องล้างหน้าหรอก
ไปเงี้ยไปทำงานเงี้ยเหรอ
เออ